ฮาเลลูยา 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 เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ เสียงเราก็จะดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เช้าวันนี้ศิษยาภิบาลของเราก็ได้นำแล้วนะคะว่าเราทุกคนเป็นอวัยวะในพระกายเดียวกัน ขอเชิญอวัยวะทุกส่วนลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนะคะ พี่น้องในเช้าวันนี้ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 40 บอกกับเราไว้ว่า พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง พระองค์ทรงเพิ่มแรง แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอย พระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย ให้เราสรรเสริญนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ เพราะเราทั้งหลายเป็นผู้ที่รอคอยพระเจ้า ฮาเลลูยา ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้กินน้ำ ผู้ใดที่แพ้เจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งจะเริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ ไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง ข้าองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ข้าอ่อนล้าจะเป็นเรี่ยวแรง พบพระวิญญาณให้ความแข็งแกร่ง กายให้แข็งแรง ผู้รอคอยพระเจ้า เขาจะบินเหมือนนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้กินน้ำ ผู้ใดที่แพ้เจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งจะเริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นทางเดียวในชีวิตของเราเสมอ ให้เราสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์นั้นทรงอยู่ท่ามกลางเรา เอเมน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เราทั้งหลายนั้นมีชีวิตอยู่ในทางของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอพระองค์ที่จะทรงครอบครองชีวิตของเรา จิตใจของเรา ความรู้สึกของเรา ขอพระองค์ทรงเป็นผู้ครอบครองทั้งสิ้น ในเช้าวันนี้อยากจะให้พี่น้องที่จะเพ่งมองดูที่พระเจ้าของเรา มองดูถึงความรักของพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา พระองค์ทรงเรียกและเลือกเราทั้งหลายนั้นว่าเป็นลูกของพระองค์ ขอพระองค์ที่จะทรงเจิมเราในทุกๆวันทุกๆเวลา ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ เราทั้งหลายจะสรรเสริญพระองค์เจ้า ฮาเลลูยา
เมื่อข้ามองดู พระเจ้า เห็นความรักพระองค์หลั่งล้นมา ความรักที่คอยห่วงใย และปลอบประโลมใจทุกเวลา เมื่อข้าต้องการพระองค์เสด็จมา ทรงช่วยด้วยความรักและเมตตา ประทานกำลังและชัยชนะ โดยพระวิญญาณ เมื่อข้ามองดู พระเจ้า เห็นความรักพระองค์หลั่งล้นมา ความรักที่คอยห่วงใย และปลอบประโลมใจทุกเวลา เมื่อข้าต้องการพระองค์เสด็จมา ทรงช่วยด้วยความรักและเมตตา ประทานกำลังและชัยชนะ โดยพระวิญญาณ โปรดเจิมข้า ด้วยฤทธิ์พระวิญญาณ ด้วยฤทธิ์พระวิญญาณ ข้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ เป็นกำลังของข้า โปรดเจิมข้า ด้วยฤทธิ์พระวิญญาณ ด้วยฤทธิ์พระ
ให้เรามองดูที่พระเจ้า เห็นความรักของพระองค์ ของพระองค์ฮาเลลูยา
ความรักที่คอยห่วงใย และปลอบประโลมใจ ทุกเวลา เมื่อข้าต้องการพระองค์เสด็จมา ทรงช่วยด้วยความรักและเมตตา ประทานกำลังและชัยชนะ โดยพระวิญญาณ
โปรดเจิมข้า ฮาเลลูยา ให้พี่น้องที่จะขอจากพระเจ้า ขอการเจิมจากพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเจิมใจของเราให้เต็มและล้นไปด้วยไฟพระวิญญาณของพระองค์ที่เราจะแสวงหาพระองค์ที่จะหิวกระหายหาพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียวของเรา พระองค์เจ้าค่ะเราทั้งหลายนั้นขอบพระคุณพระองค์โดยพระกำลังของพระองค์เราทั้งหลายจึงยืนอยู่ได้พระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเราทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์พระองค์เจ้าค่ะความรักของพระองค์ที่มีมากมายกับเรานั้นทำให้เรานั้นสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยาให้เรายกเสียงของเราขอบคุณพระเจ้า ให้เราขอความรักจากพระองค์ขอพระองค์ทรงสัมผัสเราในเช้าวันนี้เราทั้งหลายเข้ามาเฝ้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียว ขอพระองค์เป็นหนึ่งในชีวิตของเราฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ให้เราทั้งหลายเข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา
เข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า ข้า เข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง
ขอให้ข้าได้พบกับพระองค์
ชีวิต ของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า ข้าก้มกราบลง นมัสการ คุกเข่าลง ต่อพระบาทพระเยซู ข้าขอเทิดทูน บูชาพระนาม ขอสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดใจ ข้าก้มกราบลง นมัสการ คุกเข่าลง ต่อพระบาทพระเยซู ข้าขอเทิดทูน บูชาพระนาม ขอสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดใจ แด่พระเจ้า ผู้สมควรสรรเสริญผู้สมควรขอบพระคุณ ข้ารักพระองค์สุดใจ ขอถวายใจโมทนาพระคุณ ยกย่องพระองค์สูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ ตลอดไป ข้าก้มกราบลง นมัสการ คุกเข่าลง ต่อพระบาทพระเยซู ข้าขอเทิดทูน บูชาพระนาม ขอสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดใจ แด่พระเจ้า ผู้สมควรสรรเสริญผู้สมควรขอบพระคุณ ข้ารักพระองค์สุดใจ ขอถวายใจโมทนาพระคุณ ยกย่องพระองค์สูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ แด่พระเจ้า ผู้สมควรสรรเสริญผู้สมควรขอบพระคุณ ข้ารักพระองค์สุดใจ ขอถวายใจโมทนาพระคุณ ยกย่องพระองค์สูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ แด่พระเจ้า ผู้สมควรสรรเสริญผู้สมควรขอบพระคุณ ข้ารักพระองค์สุดใจ ขอถวายใจโมทนาพระคุณ ยกย่องพระองค์สูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ ตลอดไป
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ผู้สมควรจะได้รับคำสรรเสริญฮาเลลูยาให้เรายกเสียงของเราขอบพระคุณพระเจ้า ให้เรายกเสียงของเราขอบพระคุณพระเจ้า เพราะเราทั้งหลายได้ รักพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ในสองพงศาวดารบอกเราไว้ว่า ถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเรารักกัน โดยเรียกมาในนามของเรานั้นจะถ่อมตัวลง และอธิษฐานและแสวงหาหน้าเรา และหันเสียจากทางชั่วของเขา เราก็จะฟังจากสวรรค์ และจะให้อภัยแก่บาปของเขา และเราจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย ในเช้าวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน เพราะผู้ที่อ่อนแอพระองค์ทรงให้กำลัง ผู้ที่ขัดสนพระองค์จะทรงให้มากมียิ่งขึ้น ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะพี่น้อง เอเมนขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเยซู ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์ด้วยความรักมากมายของพระองค์นั้น ขอบพระคุณพระเจ้า ในเช้านี้เราทั้งหลายสรรเสริญนมัสการพระองค์เจ้า พระบิดาเจ้าของเราในพระนามพระเยซูคริสต์ ขอพระเกียรติจงเป็นขององค์พระเยซูแต่เพียงผู้เดียว อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญพี่น้องนั่งลงนะคะ